ครั้งแรกกับมหกรรมอาหารตำนานความอร่อย ที่ปักหมุดไปให้ชาวนครสวรรค์ได้อร่อยฟินเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ ยกขบวนเมนูอาหารกว่า 1,000 เมนู มาพร้อมเสิร์ฟที่นี่ เรามาฟังเสียงชาวนครสวรรค์กันดีกว่า ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็รู้สึกว่างานนี้ดีค่ะ เพราะว่ามันมีของกินหลากหลายที่มาตรงนี้เนาะแล้วแบบเราก็แบบเหมือนบางทีเราก็ทำงานเนาะเราไม่ได้แบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็ได้ชิมอาหารที่มาจากหลาย ๆ จังหวัดของเด็ดจากจังหวัดนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงค่ะข้าวหลามอร่อยมากค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญอร่อยฟินเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยค่ะ
สินค้านี้น่ากินอร่อยมากค่ะ ขอให้มาใหม่นะคะ อร่อยฟินเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ
ของที่นี่อร่อยแล้วราคาถูกเลยครับผม แล้วก็ของกินเยอะแยะเลยครับผม สนุกมากครับ อร่อยฟินเหมือนขึ้นสวรรค์เลยครับ
ก็อาหารที่นี่ก็อร่อยมาก แล้วก็ถูกด้วยค่ะ แล้วก็คนเยอะมาก
มีอาหารที่หลากหลายดีค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ อร่อยฟินเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
น่าเดินซื้อของก็น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ อยากให้มีค่ะ อยากให้มีงานนี้อีกน่าสนใจมากเลยค่ะ อร่อยฟินเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เย้
ครั้งหน้าเราจะพาความอร่อยไปเสิร์ฟที่ไหน ต้องรอติดตามนะ